ใช่ค่ะ
3 2อะไรนะครับเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะอะไรนะ
พี่ตูนกับพี่ก้อยเคยมาพักที่ห้องนี้ค่ะ
ห้องนี้เลย S2 เลย S2 เลยเพื่อนๆอยากจะมาซึมซับ
ว่าพี่ตูนพี่ก้อยมาพักยังไงนะมาเมื่อไหร่ครับ
เขา
S2
มาพักแล้วก็ไปทำบุญกันที่โบอ่องอะค่ะหลังจากนั้นไม่นานเขาก็แต่งงาน
อ๋อมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
เหมือนคล้ายๆมาฮันนีมูนหน่อยๆ
อืม
ครับครับห้องนี้เลยนะ S2 S2 น้ำก็ใช้ได้ด้วย
ใช่
น้ำใช้ได้น้ำใช้ได้น้ำใช้ได้
เล่นน้ำได้เลย
น้ำนี้จะไหลลงทะเลนะ
ใช่ค่ะไปบรรจบกันที่
แม่น้ำนี้จะไปไหลลงทะเลนะครับที่
แม่กลอง
ไปรวมกับที่แม่น้ำแควใหญ่ที่แม่กลองครับ Maintain the body
เพื่อนๆขึ้นไปข้างบนมีห้องฮันนีมูน ห้องแห่งความรัก
Yeah, the whisper
รักกันรักกันก็มาฮันนีมูนกัน เอ๊ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตามไปสิ
I make believe you love me one more time for the good time มีเดินข้ามนี่สะพานนี้ใช้ได้ไหมฮะ
ตอนนี้เขาไม่ให้ใช้ค่ะมันอันตราย เพราะว่าทาง
ช่วงนี้อันตราย
เขาเรียกอะไรนะอบจเป็นของอบจค่ะยังไม่ซ่อม
เลยฮะ
โอ้โหไม่น่าไปพี่ขาดอย่างนั้นพี่ <laughs> ไปดูห้องฮันนีมูน
Hey, your
แยกเดี่ยวเลยฮันนีมูน แยกเดี่ยวเลย แยกเดี่ยวแยกเดี่ยวฮันนีมูนต้องแยกเดี่ยว
มาผิดห้อง <laughs> ต้องไปอีกห้องหนึ่ง
ไปห้องไปไป
ไปอาจารย์ยังไม่ลงมาพอดี
ไปผิดห้อง
ตรงนี้
ไหนครับเดี๋ยวเนี่ยว่ายน้ำ
เนี่ยค่ะ ใช่แล้วก็มีเรือของเรา เป็น
ตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำนะเพื่อนๆด้านนี้
จะลงไปดูสระว่ายน้ำก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปห้องนั้น
Boutique Ralf Resort
Yes
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ใช่ใช่ไหมน่ะตรงนู้น
ใช่ค่ะตรงนี้จะใช่หมดเลยค่ะแค่ของเราไปดูสระว่ายน้ำก่อนค่ะ
มาดูสระว่ายน้ำกัน
ชีวิต โอ้
มาดูสระว่ายน้ำนะครับ
ค่ะตอนช่วงเย็น
โอ้มันเป็นแบบนี้
มาถึงสระว่ายน้ำแล้วครับโดดลงไปได้เลยนะ
น้ำลึกอยู่ประมาณนี้ค่ะ
โอ
นะฮะ
้
แล้วยืน
ประมาณอก
แต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันมีไม้ไผ่รองรับนะคะเท้าจะไม่ถึงพื้น
สระว่ายน้ำส่วนตัวน้ำธรรมชาตินี่น้ำธรรมชาติ
แล้วลงไปเล่นบ้างไหมครับ
เล่นบ่อย กระโดดตุ้มตุ้มคนเดียวประจำช่วงหน้าร้อนมากๆแต่ตามฝนสามารถจะไม่
สะพานแขวน โอ้ตั้ง20ตั้งแต่2528แล้วครับเนี่ย
ใช่ค่ะสะพาน
วางกระแจะท่าเสา
ข้าวสาร
โอ้โห มันโรแมนติกนะดูสิ ดูสะพานแล้วทำไมเขาไม่ซ่อมแล้ว โอ้มันเดินไม่ได้นี่
ก็ตอนนี้
มันเสี่ยงนะพี่
เขากำลังลองเขา ลองอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะเป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้มีห้อยด้วย
ฮันนีมูน รักกันก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ
เดท
ที่
กำลังที่จะเลิกกัน
บูติค ราฟ จังหวัดกาญจนบุรี
พวกที่จะเลิกกันนี่ไม่รู้จะวิวสวยขนาดไหนยังซ่อมแซมได้ไหม
เป็นห้องน้ำ
ครับเข้ามาห้องน้ำ อันนี้ห้องที่เป็นห้องสวีทที่นี่
ใช่อันนี้คือห้องฮันนีมูนค่ะเป็นห้องใหญ่
นะฮะ ห้องฮันนีมูนทำไมมี2เตียง
ใช่ค่ะที่ห้องจะเป็นสองเตียงถ้าสามารถเป็น family ได้เป็นได้
ห้องนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องนี้ ราคาเริ่มต้นที่ ค่ะ ทีวีหน้าห้อง
มีสระ ตัว
ละ2,500
ใช่ค่ะ
คนละ 5,000
5,000 ถ้าที่เป็นคนคนละ2,500
โอเค เพื่อนมานะครับคุณติดครับ แล้วทำไมไม่ทำเตียงเดียวครับ ให้เป็นสอง
ตั้งใจทำให้มันเป็นสองเตียงเพราะว่าเผื่อว่าเป็น family มาด้วย
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งทำเป็นเตียงเดียวหมายถึงว่าเตียงใหญ่เนี่ยมันสามารถนอนสองคนได้อยู่แล้วอะค่ะ เพราะมันเป็นเตียง
อ๋อ
5 ฟุต เตียง3 ฟุต นะคะ
อ๋อ
5 ฟุตก็คือสำหรับสองคนอยู่แล้ว ปกติถ้าแขกมากันเยอะๆเป็น family ก็นอนกัน6คนนะคะ
หกคนก็5,000เหมือนกัน
ใช่ค่ะถ้า6คนทั้งหมดเลยก็เป็น7,000
โอเค
เพิ่มไปคนละ500 500
ครับ
เป็นแพห้องที่ว่าแขกชอบมากที่สุด
เนี่ยนะครับ
H2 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 H2
เรามาดูห้องน้ำหน่อยครับ
สวัสดีครับ 16 นาฬิกาครับ 16 นาฬิกา 33 นาที 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 วันจันทร์ ที่ไหน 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 Boutique Ralf Resort ผมชอบต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก ต้นอะไรอ่ะ ที่ต้องไปถาม ดูสิ โอ้ ใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆเลย โอเค เข้าไปดูด้านในนะครับว่าเป็นอย่างไร ต้นไม้ใหญ่มาก
ที่ก่อตั้งสถานี
ต้นไม้ใหญ่มาก
สีแบบนี้สีแบบนี้
โอเคมาทางนี้เลยค่ะ
นะฮะ
ต้นไม้ใหญ่ มีแพมีแพ มีแพ มีแพ ความสงบเงียบ ความสงบเงียบ หลังคาเท่ดีนะ โอ้ ที่ต้นไม้ใหญ่เยอะจังเลยนะ ขึ้นไปดูข้างบน เป็นผู้บริหารแนะนำนะจ๊ะ
ที่เขาก่อตั้ง อันนี้เป็นเรียวจริงๆเลย เรียวจริงๆเลยเอาแผนที่มากางนั่นนะคะแผนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
โอ
แล้วก็วาด
้
ที่สมัยก่อน
ด้านบนนั่งด้วยที่มันสวยจัง
Diagram showing disposition of the stain of altar
พาไปดูห้อง ค่อยพาไป
during in the construction
เราจะเข้าไปดู
of the Burma.
นอนที่แพนะฮะ แม่น้ำสายเดียวกับ ตาฮิวกันนะเนี่ยแม่น้ำแควน้อย
ลองไปดูกันนะ
ของเราจะอยู่ข้างล่างสไตล์อยู่ ห้องนี้น้ำจะแข็ง ปกติแล้วเนี่ยมีปลาเยอะมาก ปลาจะอยู่ตรงข้างๆเลยโดยเฉพาะช่วงเช้าค่ะ
ใช่ปลาตะเพียนหางแดงวะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห มันอยู่
ปลาเยอะมากโดยเฉพาะช่วงเช้าค่ะเต็มไปหมดเลย
แอร์ใหม่
แอร์เป็นสีดำดำ นี่แอร์เขาทาสีดำ
นี่ไหมที่คือละ1,900นี่
อ่ะ
คือละ1,900
2,500ค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ2,500สองคนถ้าสามคนก็3,000
โอ้ ก็คือคนละ1,200
จริงๆจะตีเป็นคนก็ได้ค่ะ
เราดูนะครับ
แล้วแต่ยังไงแต่ว่าการขาย
ห้องนี้เท่าไหร่2,500ใช่ไหม
ห้องนี้ สองคน2,500 ถ้าสามคนก็3,000ค่ะ
โอ้โห โอ้โหโรแมนติกมากอ่ะ
อืมโอเค
โอ้เข้ามา สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่เป็นห้องสุดท้ายเลยนะห้องนี้ส่วนมากแขกเขาชอบ request มากเพราะเหมือนประมาณว่า มันแล้วแต่ละค่ะแต่ส่วนมากแขกชอบ request เป็นห้องนี้เพราะด้าน ขวามือก็จะเป็นสะพานแขวนซ้ายมือก็จะเป็นสะพานอะไรนะ
เฮ้ยมีช้างด้วยพี่
เดี๋ยวมีช้างมาด้วยเนี่ยของใครไม่รู้
ใช่ตรงนู้นจะเป็นแคมป์ช้างแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อย
อืม
อันนี้มีสะพานแขวนด้วย
นี่ละ ใช่ค่ะสะพานแขวน
ของที่เนี่ยเหรอคะ
จริงๆสะพานแขวนเป็นสะพานสาธารณะนะคะ
ครับ
อืม
เป็นของ
จากนี้อยู่ห่างของสตาร์ฮิลกี่กิโลเนี่ย
ประมาณ 5กิโล
ทางน้ำเนี่ยฮะ
ถ้าทางน้ำมันไม่ค่อยชัวร์ค่ะไม่ค่อยชัวร์แต่ถ้าทางบกประมาณ5กิโล
เออ
นี่ฮะมาทางน้ำลอยคอไปก็จะถึงสตาร์ฮิลเหมือนกัน โอ้โหโรแมนติกอ่ะ
ต้องแบบสตาร์ฮิลต้องลอยคอมาที่เราค่ะ
ผม อยากจะมี feel นอนอย่างนี้บ้างจังเลย
คืนนี้นอนนี้ไหมอะคะ
ไม่
ทำไมอะ
นอนคนเดียว
เอ้า ทำไมอะนอนคนเดียว
ไม่ ยัง
โอ้เขามี feel นั่งตรงเก้าอี้อ่ะเออ
อืม
เออ
เก่ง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 
ถ้าอธิษฐานนะถ้าตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งตกหลุมรักเรา ขอให้มา
มาพักที่นี่ใช่ไหม
โอ้ดี
พักที่นี่มา spend time together ด้วยกัน
ช่วงกลางคืนจะแบบว่าเป็นไฮไลท์เลยค่ะเป็นแบบแขกนั่งเอาเท้าหย่อนในน้ำเลยนะคะแบบ
อืมอืม
น้ำมันดูน้ำไม่ลึกนะคะแต่มันจะเป็นน้ำไหลเห็นไหมมันจะแบบ ค่อนข้างที่จะไหลแรง
ดู
หรือ
เตียง
นะ
เตียง
เป็นรายการครับหรือนึกถึงเพลงอันนี้นะ
มีพัดลมมีพัดลม
เพลง For the Good Time นะฮะใครที่กำลังจะ เลิกกันนะ ใครที่กำลังจะซ่อมแซมสัมพันธ์ก็ต้องมานะ And make believe you love me ช่วยแทรกว่ารักอีกสักครั้งหนึ่งเถิด
ห้องน้ำ
One more time for the good time
ห้องน้ำเป็น ยังไงนี่ ใหญ่โอโถงห้องน้ำด
ในห้องีน้ำ
ห้องน้ำดีมาก
ที่นี่จะมีระบบคีย์การ์ดนะคะ
นะครับ ห้องน้ำก็เป็นน้ำนะโอ้โห
เป็นไม้ ดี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 
ทุกที่นี่ทุกห้องเนี่ยเป็นไม้จริงหมดเลยเพราะฉะนั้นจะมีข้อ เงื่อนไขคือว่าไม่อนุญาตให้ทำอาหารภายในห้องพักไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพราะว่า มันมีทั้งแขกไทยแล้วก็ต่างชาติถูกไหมคะบางครั้งแขกต่างชาติเนี่ย
เรือนี้เรือพี่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเรือของที่ละค่ะแต่ว่าเขาก็โคกับเราว่าเวลามีแขกเราก็ให้เขาเนี่ยมา
17นะห้องริมเลยนะ
ให้มาใช้บริ เดี๋ยวพาไปดูห้องฮันนีมูน
ไป